นี่เพื่อนบรรยากาศตลาดพี่ญาคนรุมนะ
เพจกาแฟคนลุมด้วยนะ
เราอยู่อยู่หน้าโกดังพี่ยาเราอยู่หน้าโกดังพี่ญาคนรุม นี่พี่ญามาไลฟ์สดแล้วประตูยังไม่เปิดนะยังไม่เก้าโมงเพื่อน รอเก้าโมงประตูเปิดเพื่อน ลูกค้า เอฟ ซี ก็มารอกันเพียบเลยเพื่อนเนี่ยวันนี้วันเสาร์นะเนี่ย ดูดูบรรยากาศเพื่อน ลูกค้าว่าอีกแปดนาทีเพื่อนเราไม่ดูนาฬิกา
วันนี้รับสั่งของไหมคะ
เนี่ย เนี่ยฮะลูกค้าก็มารอนะประตูเป้งเปิดก็วิ่งปื๊ดเข้าไปข้างในกัน
คนไหนที่โดนเพจปลอมไม่ไปแจ้งความนะ
พี่ญาเตือนตลอดนะใครโอนเงินในออนไลน์เพื่อน โอนบริษัทพี่ญาคนเดียวเท่านั้นนะอย่าโอนบัญชีบุคคลนะ
เขาด้วยว่าเพจเพจเพจเรานะไม่ได้ขายทุเรียนเลยนะ
บัญบัญชีบุคคลปลอม อ่าทุเรียนก็ไม่ขายในออนไลน์นะเพื่อน
พี่ญาไม่ได้ขายของเจมด
อืม
แล้วก็ คนไหนที่โดนเพจปลอมหลอกอะไปให้ไปแจ้งความ
อืม
ลำไยก็มีแต่ว่าถ้าโอนบัญชีถ้าถ้าเป็นเพจจริงนะ
เน้น เน้นโอนบัญชีบัญชีบริษัท
ถ้าเป็นเพจจริงต้องเป็นบัญชีบจกพี่ญาคนเยอะเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องชาวชาวแชร์น้องครับผมวันนี้อยู่หน้าโกดังพี่ญาคนรุมนะครับดูว่าอัปเดตล่าสุดเป็นไงบ้างไป ไปแล้วไปเลยลุยไปเลยลุยไปเลยไป
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
ชาวชาว Channel
อ่าดีนะโอเค
เข้ากัน คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ญากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
น่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
อ่ะ จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยชาวชาว Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
เนี่ย
จริงๆแล้วควรดูให้ดีเวลาก่อนที่จะยืนยันน่ะมันต้องเป็นบจก เพราะว่าพี่ญาน่ะโตแล้วใช่ป่ะบริษัทเราใหญ่ถ้าเราโอนบุคคลน่ะโอนไม่ได้เขาห้าม
จะมาหลอกเป็นเบอร์บัญชีน้องหมิวอะไรก็ไม่ใช่ทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่เราเราต้องโอนเป็นบริษัทเท่านั้น
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ลูกค้าต้องสังเกตดีๆว่าโอนเงินให้โอนบจก บริษัทพี่ญาคนเยอะ
โอนบุคคลไม่ใช่มิจฉาชีพเท่านั้นเพื่อนๆ
โอนบุคคลนะมิจฉาชีพหมดเลย เพราะว่าเพจเรามันปลอมเยอะใช่ไหม
เน้นตอนโอนเงินโอนบัญชีบริษัทเท่านั้น
ใช่แล้วตอนนี้กำลังระบาดเรื่องทุเรียนอยู่
อ๋อทุเรียนเจ็ดเก้า
จริงๆแล้วควร อะไรนะ แค่ดูเลขบัญชีอ่ะ
อืมใช่เน้นเน้นเลขบัญชี
ว่าเป็นบจก แค่นั้นเอง
บุคคลถ้าบุคคลนี่มันไม่มิจฉาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์
มาคนมาเยอะวันนี้มีกุ้งท้อง
เนี่ยเพื่อน การโอนเงินเน้นเน้นเน้นการโอนเงินนะเพื่อนๆ
ใช่เน้นเน้นเน้น
อย่าไปอย่าพลาดโอนเงินเป็นบุคคลเด็ดขาด
เน้นดูบจกอย่างเดียวเลย
เน้นบัญชีพี่ญาคนเยอะเท่านั้น
บัญชีพี่ญาคนเยอะเท่านั้น
เนี่ยดูเพื่อนเพื่อนดู เอฟ ซีดูเอฟ
แต่ให้ดีนะมาซื้อที่โรงงานดีกว่า
ซี อ๋อได้ได้บรรยากาศด้วย
มาซื้อที่โรงงาน
ได้บรรยากาศ
ฮะ หนูไม่น่าโดนนะ
อ่าฮะ
หน้าตาหนูไม่น่าโดนหลอก
มัน มันชอบแถมไงชอบแถมชอบแจกชอบลดไง
ใช่พี่ยาไม่คิดเลยว่าหนูจะโดนหลอก แล้วเคยขายออนไลน์ด้วยนะ
ชอบแถมชอบแจกเขาลดเนี่ยบัญชีปลอม เพจปลอมจะหลอกว่าแถมนู่นแถมนี่ให้ให้นู่นให้นี่เยอะ
ใช่ลด
ลดเยอะแถมเยอะ
บ้านเราไม่ลดราคาแล้วไม่แถมไม่แจกบ้านพี่ญาน่ะไม่แถมไม่แจก
อืม
เปิดเลยไหมพี่เอก
เละ อ้าวเอกมาแล้ว
เปิดเลยไหม
โดนกันเยอะไหมคะ
ฮะ
โดนกันเยอะไหม
โดนเยอะมากเลยครับ คือสำคัญอย่าอย่าโอนบัญชีบัญชีบุคคลเนี่ยให้โอนชื่อบริษัท
ไม่ลูกเวลาโอนจะจะยืนยันค่ะต้องดูให้ดี
ไม่ใช่ยืนยันดูให้ดีไม่ไม่เกี่ยวกับบัญชีที่โอนนะครับอย่าโอนมาบุคคล
ค่ะ
อ่าเปิดแล้วเพื่อนไปแล้วไปแล้วแล้ว
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
นี่คนเข้าไปแล้วพยายามเปิดเปิดตัวให้เข้าแล้วเนี่ย
แค่คนรุม
โทษจ้าโทษจ้าอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทีขอหลบก่อนขอหลบก่อน เดี๋ยวขอโทษขอหลบหน่อยขอหลบหน่อยขอหลบหน่อย ขอหลบหน่อยขอหลบหน่อยขอหลบหน่อย
จ้าจ้าจ้าไปเลย
เดี๋ยวเพื่อน
คนเนี่ยเอามากันเต็มรถเข็นไหมเอากันได้เต็มคันรถ
เนี่ยเพื่อน นี่
น้ำหกน้ำหก
นี่ บรรยากาศเพื่อน วันเสาร์เพื่อนประตูเพิ่งเปิดลูกค้าลูกค้าเข้าโกดังเพื่อน นี่ผู้คนหลั่งไหลเพื่อน อ่าผู้คนหลั่งไหลเพื่อนค่อยๆครับแบ่งกันไปครับแบ่งกันไปครับได้ทุกคน
แล้วมันจะมีที่อยู่ไหมพี่เอ๊ะ
แบ่งแบ่งกันไปจ้าแบ่งกันไปจ้า
หมดตอนนี้มันจะมีที่อยู่ไหม
อ่าค่อยๆแบ่งกันไปนะจ้าอ่าค่อยๆจ้า
เข้าไปข้างในแล้วมันจะมีที่อยู่ไหม
นี่เพื่อน บรรยากาศบรรยากาศการเข้าโกดังตอนตอนเก้าโมงเช้าเพื่อนๆวันเสาร์นะ
คนนี้เอาไป
นี่สั่งซื้อเยอะแน่นอนเนี่ย ซื้อไปขายที่ไหนน้อง ฮะ อุตรดิตถ์พี่ยาอุตรดิตถ์ขายอุตรดิตถ์
ใช่ตรงนี้เอาไปขายอุตรดิตถ์
โอ้เนี่ยสองคันเลยคนไปสองคันเลย
ทำมงคล
เนี่ยเพื่อน
ไหนมาจากไหน อ่าพุทธมณฑล
พุทธมณฑลอ้าว
ได้ได้
อ่า เอฟ ซี ขอถ่ายรูปเพื่อน
น้ำพริกก่อนไหม น้ำพริกก่อนไหม
<laughs> เดี๋ยว
มาใครจะขาย
อ่าแล้วแล้วกล้องอ้าวแล้วกล้องไปไหนล่ะอ้าวรอก่อนรอก่อนให้คนอื่นเข้าก่อน ให้คนอื่นเข้าก่อนให้คนอื่นเข้าก่อนให้คนอื่นเข้าก่อน
มาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<coughs> เอาเมื่อเนี่ย
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
อ่ามาด้วยกันป้าจ๋าแต่แต่เข้าเข้าหลบก่อนจ้า
จะมีที่อยู่
ค่อยๆค่อยๆเดินกันไปจ้าแบ่งกันไปจ้า เห็นเพื่อน เอฟ ซี ขอถ่ายรูปแต่ยังไม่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 มีกล้อง เนี่ยฮะเนี่ยมามาทุกรุ่นเพื่อนมารุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นโตมาหมด นี่เด็กน้อยก็มีนะ
เป็นเอก
เนี่ยดูทุกอัน
เป็นเอกเป็นเอก
ไม่ใช่ชากลางลาวนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ชากลางลาวนะอันนี้เป็นเอกนะ
พี่เอกช่วยเขาหน่อย
เนี่ยเพื่อนมีทุกรุ่นจริง
ปิดแล้วเข้าไม่ได้
ข้างในติดแล้ว เพื่อน ข้างในรถติดเพื่อนข้างในรถติดแล้วทางเข้า
พี่เอกเรา
นี่ บรรยากาศตอนนี้นะเริ่มคึกคักแต่เช้าเลยวันนี้วันเสาร์ ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆจ้าค่อยๆไปจ้า กระดกหน้านิดนึงนะครับ
แล้วของพี่ของพี่เมื่อกี้ที่นุ๊กถือไปไหนอ่ะ
นะค่อยๆครับค่อยๆ นี่เพื่อน เอฟ ซี เข้ามาตลอดนะลูกค้าเข้าตลอด ตอนนี้เก้าโมงห้าทีได้ประมาณ ค่อยๆจ้าค่อยๆใจเย็นจ้าแบ่งกันไปจ้า เนี่ย เห็นไหม คนยังมาไม่ยังไม่หมดนะยังเข้าไปต่อเนื่องเลยนะ นี่เพื่อน นี่ดู นู้นเข้าไปถึงนู่นแล้วรถติดถึงไหน เนี่ยเขาพยายามเช็ดพื้นให้เพื่อนสกปรกพนักงานคอยดูแลอ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอุ้ยคนสวยมาแล้วมากับแม่วันนี้มากับแม่แม่หลอกพามากินขนมใช่ไหม แม่บอกที่นี่มีขนมอร่อยใช่ป่ะ ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของไปเก็บแป๊บนึง